หูย skin สิบคูปองมันต้องสวยขนาดนี้เลยไหมคะเนี่ย Sunflower skin ใหม่ของน้องบอนนี่ ที่มองแวบเดียวก็รู้ว่าไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์แต่ว่า โอ้โห มันสวยอะดูดิ น้องบอนนี่เปลี่ยนลุคเวอร์เป็นสาวสวยเปรี้ยวซ่าไฉไลสุดๆ ส่วนดอกตะวันที่น้องถือเนี่ย มองยังไงยังไงก็ทำให้นึกถึง Plants versus. Zombie Hello my beautiful people and welcome back to my channel ChampagneTheQueen สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ส่วนควีนนะ ช่วงเนี้ยกำลังปวดหัวกับการ solo rank สุดๆ เพราะไอเราก็อยากจะขึ้น Supreme กับเขาบ้างไง แต่อะไร ไอเราก็ดันไม่มีเพื่อนเล่นด้วยไง ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยหรือไม่มีเพื่อนคบก็ไม่แน่ใจนะจุดนี้ แต่อย่างนี้อย่างนั้นจึงทำให้ควีนได้ไป solo rank หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ย แต่บอกเลยนะคะ แต่ละมื้อแต่ละ day แฮแต่แนวมาให้ think ดูได้จากคลิปนี้เป็นต้น จุดเริ่มเรื่องอะ่ะ มันอยู่ตรงนี้ เริ่มจากพี่แวนทีมควีนเนี่ย เขาได้บอกว่าขอสลับเลนก่อนที่เกมจะเริ่ม ซึ่งจาก common sense เนี่ยเขาก็ต้องสลับเลนกับ offlane เราแน่นอน เพื่อไปใช้แผนแวนหมิงในการทะลวง offlane ฝั่งตรงข้าม ดูยังไงยังไงตานี้ก็ชนะใสๆอ่ะ combo แวนหมิงเลยนะแก เอ๊ะ แต่พี่คะทำไมพี่ไปอยู่กันตรงนั้นสี่คน โอ้ยแบ่งสักคนไปเลนบนหน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ย สลับดิวะ ตะกี้ก็บอกไปแล้วนะ อันเลนไปเลนบนเลยครับ เฮ้ย อะไรกัน carry สิต้องไปบน นี่มันเลนฉันอะสามัคคีคือพลัง แต่ทีมดิฉันพังตั้งแต่ต้นเกม ขอบคุณค่ะ oh my god แล้วตอนนี้นะคะ ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย เห็นว่าทีมเราเป็นแวนบิงนะคะ เขาเลยมา bait buff ฟ้าแบบชิลๆเลยเพราะว่า sup เราเนี่ยต้องอยู่กับ carry ตลอดเวลา แล้วอันเลนที่เพิ่งมาเนี่ย ก็โดดเข้าไปลำตัดลำเต้ย แต่ก็โดนเสยหมัดออกมาบอนนี่เมจสาวสุดน่ารักมาแล้วค่ะ เวลสี่แล้วเราก็ต้องมาช่วย carry เนาะในการเอาป้อมนี่แล้วก็พยายามที่จะมาเอาป้อมเลย แต่ว่าฝั่งนู้นเขาดัน warp มาไงเขากันป้อมแบบสุดใจมากความยีน่าด้วยอะไรด้วยก็เคลียร์ป้อมแบบไวๆไปเลย ทีมเราเก็บไปได้หนึ่งแต่ยีน่ารอดไปได้ แล้วพี่หลินหุยเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้แล้วพี่บัวขาวก็ดันประเคนหมัดให้ควีนอย่างนี้ แล้วจะรอดอะไรล่ะคะ นอนแผ่รองแอร์กันสามคน และเหลือหนึ่งคนอยู่ตรงนี้เอายังไงซิจะรอดไหมโอเค ไม่รอด ไม่ทราบว่าหน้าตาควีนเนี่ยดูเหมือนกระสอบทรายเหรอคะ เพราะพี่บัวขาวเนี่ยเขามาต่อยควีนไม่หยุดเลย โอ้โห แล้วดืดขาวไว้แล้วเขาก็ยังจะ พุ่งมาได้เนาะ มาสักไกลเชียอะเลนรอได้ไหม เออ ไม่น่าได้หรอกอยู่กันสองคนขนาดนี้ บอกแล้วไง พวกเองอะไม่ไหวกับยีน่าหรอก ให้มันเป็นหน้าที่ข้าเองนี่โจ๊กเกอร์ เจอกันหน่อยเป็นไงอะจึ๊บอะจึ๊บโอเคข้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน หลังจากนั้นทีมดิฉันก็ล้มละเนระนาดกันเลยค่ะ คุณผู้ชม โอ้โห ยป่าก็เพิ่งโดนไปเลนบนก็โดนไปเลนล่างก็กำลังโดนเอายังไงกำลังจะไปช่วยแต่ก็ไปไม่ทันโอเคงั้น ยืนอยู่ตรงนี้ต่อแล้วกันเดินไปก็ตายเพิ่มแน่นอนเราและอย่าคิดนะคะว่าบอนนี่จะแบกเพราะว่าแค่จะเคลียร์ creep ให้ตัวแตกเนี่ยยังลำบากเลยโอ้ย carry ครับผมว่า off เขาจะเล่นยากเอานะโอ้ยมวยเอ้ย carry มาหน่อยดิวะผมจะไม่ไหวกับโจ๊กเกอร์แล้วนะสลับเถอะครับ carry พวกเราชนยีน่าไม่ไหวหรอกเพราะเขาเคลียร์ creep ไวนะถ้าพวกพี่ไม่ไหวแล้วหนูจะเอาอะไรไปสู้โอ้ย mage ตัวเล็กๆตัวคนเดียวที่อยู่เลนกลางตอนนี้เหมือนจะโดนลุมซะแล้วโอ้ยเข้าหน้าเข้าหลังเข้าซ้ายเข้าขวาเข้ามาให้หมดเลยจ้าอ่ะรีวิว skin หน่อยดีกว่าโอ โอเครีวิวเบลสปรับใหม่ดีกว่านะคะทุกคนปรับมาใหม่ได้อุบาทมากไม่รู้จะปรับมาทำไมตัวคนก็เล่นเยอะอยู่แล้วเอาเวลามานั่งปรับบอนนี่จินน่าอะไรอย่างงี้ดีกว่าไหมไม่รู้จะปรับทำไม อืมนั่นแหละปรับมาทำไมใครมีประสบการณ์ solo rank สุดประทับใจเนี่ยก็เอามาเล่าให้ควีนฟังกันได้นะคะเพราะควีนเนี่ยอยากจะฟังเอามากๆว่ามีใครเนี่ยเจอแบบควีนบ้างหรือเปล่าอ้าวแล้วตอนนี้เหลือฉันคนเดียวอ้าวแล้วยังไงแล้ว skill ก็หมดแล้วไม่มี damage แล้วโอ้ยพี่เอออ้าวแล้วเอนะเนาะโอ้ยเกือบไปนะอ่ะล็อกขายีน่าไว้ให้แล้วยังไงซิมีใครเล่นไหมโอ้โหแต่แกอย่าเล่นเลยเราเกมตามอยู่เราเกมตามอยู่เราเกมตามอยู่แกฟังก่อนแกฟังพี่พี่ฟังก่อนพี่พี่อืมพี่พี่แพนด้าพี่ฟังก่อนพี่หนูยอมแล้วหนูยอมแล้วหมูกูยอมแล้วหมูกูยอมมึงแล้วหมู <sighs> ทุกคนทรมานไหมคะควีนทรมานมากเลยค่ะจากใจเลยนะคะมาทำหาอะไรกันหน้าบ้านกูเยอะแยะเนี่ยเออเอาแล้วไงเอาแล้วไงมันจะมั่นอะไรขนาดนั้นละคะล็อกขาไปก่อนหนึ่งทีว่าแต่โอ้เมื่อกี้ที่ตีตายนะพอป้อมเลยนะเออเออนี่คนหนึ่งเออพากันมั่นนะอันนี้มั่น โอเคและจบเลย ตีฟรี และ เอ็ม วี พี ก็เป็นของของใครก็ไม่รู้ช่างหัวแม่มันเถอะแพ้ไปแล้วนะคะเอาละค่ะไปต่อกันอีกตาดีกว่านะอีกตาหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าก็นรกแตกไม่แพ้กันก็อยากจะถาม จี เอ็ม นั้นว่าฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าแต่ละมื้อแต่ละวันที่ส่งเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนแต่ละเดย์มานะก็บอกได้เลยว่า ดี และความชิบหายบรรลัยกันมันเริ่มที่จุดนี้ค่ะทุกคนตาที่สองก็ยังไม่พลาดนะคะนี่เลยค่ะกดเมดกันสองคนอ่ะพอนึกภาพออกแล้วยังถ้ายังก็มาดูกันที่ตรงนี้นะคะคนที่กดช้ากว่าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ป่าแต่คนที่กดก่อนเนี่ยเขาก็ขอขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเล่นมวยโชว์ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะดีแล้วนะคะเพราะว่าคนที่กดทีหลังเนี่ยเขาก็ยอมให้คนกดก่อนได้เล่นเมดแล้วเนาะแต่ว่า อ่ะก็ตามนั้นอย่างที่เขาพูดจริงๆค่ะไม่ป่าทีนี้ดิฉันก็ลุกลนใหญ่เลยสิคะเอาไงไม่มีใครใช้พันนิดเลยแต่หันมาทีอ้าวมีพี่มวยใช้พันนิดแล้วนี่หว่างั้นเราไปเป็น carry เหมือนเดิมละกันเนาะตานี้รีวิวไวโอเลต skin หมูเด้งมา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อุ๊ยวีรานในตำนานโอ้โหแล้วยังเล่นวีรานอีกตายละคนนี้ทีเด็ดแน่นอนไหนขอลอง warp หน่อยเอฟเฟกต์หมูเด้งกับ skin หมูเด้งมันจะน่ารักขนาดไหนเฮ้ยมันน่ารักนะเฮ้ยได้ feel แบบไปเที่ยวสวนสัตว์มากเลยอะแกเมื่อกี้แต่เหมือนฉันอยู่ในคอกแทนสัตว์ฮะเออแปลกๆแต่ก็ได้อยู่ค่ะอ่ะกิ้งยิงทักทายคาเฟนี่ไปสักหนึ่งนะคะเออเดี๋ยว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 แกแกจะสู้กับฉันหรอแกจะเอายังไงแกจะเอายังไงฉันยิงเป็นนัดๆแต่แกยิงโอ้โหยิงรัวเลยชิบหายแล้วเจ็บมากเจ๊อะ อ๋อ รีบมาแท้ล่ะ มันรีบมาแท้ฮะวีล่าในตำนานความมันที่สัญญากันไว้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อพี่แลสบอกอารัมว่าใคร เรีย อืมพยายามกระดกลิ้นตามแล้วนะมันพิมพ์แล้วมันอ่านยังไงวะ กดเลือกก็เลือกทีหลังยังจะงอแงอีกคิคิขออนุญาตแปลว่าคิคิแล้วกันนะคะมันดูน่ารักดีฉันไม่หยิบเมดมาก็บุญหัวแกและนี่ถือว่าฉันเมตตานะยะ <laughs> ค่ะเมตตาแบบนี้วันหลังไม่ต้องก็ได้จะแจกก็แจกไปดิเฮ้ยพี่ใจเย็นๆอย่าไปท้าเขาอย่างนั้นนะคะหนูว่าเขาเอาจริงนะแต่ว่าโอ้โหตอนเนี้ยมีใครไหมคะที่จะมาช่วยดูแลหนูได้บ้างนอกจากพี่อารัมเนี่ยโอ้โหวีราในตำนานมาช่วยดูแลคุณแล้วค่ะในที่สุดคู่กลางของเราก็มาเลนบนบ้างสักทีนะคะแต่ตอนเนี้ยโอ้โหเหมือนเขาจะมีไฟกันแล้วดิฉันเพิ่งเกิดมาเองคุณพี่รอแป๊บนึงเออนางวีราในตำนานโดนฉันแน่เอาเอาไปนางแก๊กเมจสาวรับกรรมเทนะคะอ้าวแต่ตรงนี้อ้าวแล้วหมดดงเลย ฝั่งฉันช่วยด้วยฉันอยากแก้แค้นยายวีล่าในตำนานมากเลยค่ะจังหวะนี้แต่ว่านางคาเฟนี่นี่ก็โอ้โหยิงไม่พักเลยนะแกจะมากาดยิงอะไรแถวนี้เออพี่มวยเก็บมันดิและอีกตัวนึงอ่ะพี่มวยเออต่อยมาเสยมาแล้วกิ้งยิงโอ้แต่ว่าไม่ไหวอะไวโอเลตหมูเด้งคนนี้ถ้ามีเพื่อนมันก็พร้อมเล่นเสมอนั่นแหละเออเข้าไปเลยเพื่อนไวโอเลตยิงมันเออยิงแล้วค่ะเจ้านายแต่โบราณเขาว่าไว้ ถ้ามีเพื่อนไม่ดีไม่มีมันซะดีกว่าไวโอเลตหมูเด้งที่พยายามเด้งหนีเพนเนี่ยก็ flick ออกมาก่อนแต่ดูแล้วควีนคิดว่ายังไง damage ก็พออยู่กันสองคนอย่างเงี้ยควีนไหวแต่ว่าเพนมันเข้าพุ่มไปแล้วยังไงอารามทำไมไม่เปิดพุ่มตั้งแต่แรกล่ะ โอ้โหจะเดินหนีกลับมาทำไมแล้วฉันจะต้องมาเปิดพุ่มเองแล้วก็ตุยเย่แล้วอารัมที่เล่นปล่อยใจปล่อยจอยเนี่ยก็ไม่ดู map ซะเลยว่านี่ตรงนี้มันมีคนมาเอา buff ฟ้าเราแล้วแกมาโซนหน่อยโอ้ยฉันจะตายโอ้โหอีกนิดเดียวตายแล้วนะแต่ว่าเออขอบใจมากนะรอเลี้ยวที่มาในท้ายที่สุดก็เหมือนจะมีคนมาคอยนำไฟสักทีนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่านำยังไงของเขานำเข้าไปถึงในป้อมเขาเลยโอ้โหฟิกจับแบบไม่เกรงใจใครดิฉันก็จัดให้เลยสิคะพี่นี่เอาไปเลยเอาไปเลยอ่าเอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลยอ้าวตายหมดตายหมดไหมเอ้ยพี่มวยสวยสวยมากดูก็รู้นะคะว่าตานี้ควีนสมองไหลไปกับชาวแรงเป็นที่เรียบร้อยค่ะแต่ตอนนี้อารัมล็อกแก๊กล็อกทำไมล็อกทำไมไม่รู้แต่ว่าพยายามที่จะมาตีวีร่าตรงนี้แต่นางตุยเย่วัตนาเบ้ไอโกะไปก่อนแล้วก็สะใจ สะใจถึงไม่ได้ยินก็สะใจและพี่อารัมที่เหมือนไปเข้าคอร์สเรียนการเป็นผู้นำมาเนี่ยเขาก็นำมาหยุดซึ่งทำดีทำถึงมากแต่ว่าเยเพนฝั่งนู้นเขาก็พร้อมเติมไงก็เลยเก็บอารัมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณแม่รอเรียวก็โดนกาดยิงเป็นลายถัดไปเอาเปิดก่อนได้ปูดช็อตนี้ทุกคนช่วยดูหน่อยว่าควีนจะทำยังไงคือเพิ่งตีมังกรทองกันไปใช่ไหมมังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปีซึ่งเลนบนเนี่ยมันไม่มีคนมารับไงควีนก็พยายามที่จะมารับเลนนะคะเพราะว่าเลนมันจะได้ดันขึ้นไปเนาะแต่ว่าทีมควีนไป fight กันตรงกลางสี่ต่อห้า สี่ต่อห้าคุณฟังไม่ผิดและทิ้งควีนไว้ที่เลนบนและและและไงและตายหากันหมดเหลือควีนคนเดียวช่วยด้วยยายไวโอเลตพูดไว้ว่ามีปืนแต่ไม่มีความกล้ามันก็เท่านั้นแหละแต่เห็นทีควีนจะกล้าเกินไปแล้วค่ะโอ้ยเดินมาเคลียร์ creep คนเดียวอย่างนี้คือบอกได้เลยนะคะว่ากล้าเกินอะไรมันๆก็มีให้เห็นได้ทุกวันนะคะตอนนี้นะคะเพื่อนดิฉันเนี่ยไม่หยุดยังยังยังไม่หยุดยังยังอีกถอยมาถอยมาถอยมาเอออย่างนั้นแหละแม่เอ้ยทำไมคีบโดนคะเนี่ยขอโทษค่ะหนูหนีก่อนแล้วเนี่ยแล้วเลนไม่ทำกันเนี่ยแล้วมัวแต่ไปบวกกันอยู่ตรงกลางแล้วมันก็มาถึงบ้านแล้วแล้วเนี่ยโอ้ เลิกหาทำนะคะชาวแรงบวกกันแล้วไม่ทำเลนเนี่ยแต่อันเนี้ยบวกได้พอทำเลนแล้วเอาเลยอือเอามันเอามันซอยซอยซอยอืออือผีหรอผีหลอกผีหลอกผีหลอกเอายิงยิงจะหนีไปไหนแล้วจะหนีไปไหนฮะไอ้เต้าอ้วนนี่ไอ้เต้าปีศาจค้างคาววีร่าในตำนานอ้าวยังเหลือคนอยู่นี่หว่ายังไม่เอสเพราะฉะนั้นตีป้อมค่ะตีป้อมจังหวะนี้ต้องจบป้อมได้แล้วอ้าวมาสักทีรอตั้งนานก็ถ้าทำเลนแล้วบวกกันอย่างเนี้ยมันก็ชนะไปตั้งนานแล้วโอ้ยนี่ขนาดป่าไม่ดีนะเนี่ยป่าเป็นเลสอะก็ยังชนะขอแค่ทำเลน เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สนุกกันไหมคลิปนี้จัดมาให้สองตัวเลยนะ เพราะว่าเห็นทุกคนบอกว่าชอบแบบนี้กัน ชอบไหมชอบไหม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ควีนและกดติดตามควีนกันไว้ด้วยนะ จะได้มาเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงล่ะ เอาละฮะสำหรับวันนี้ควีนขอตัวลากันไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย